ตำนานไม้มณีโคตรหรือไม้แก้วมณีโคตรเป็นตำนานที่เก่าแก่มากครับ ที่อยู่เคียงคู่คนลาวและประชาชนลุ่มแม่น้ำโขงทั้งสองฝั่งมาอย่างยาวนาน ไม้มณีโคตรนั้นเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศลาวครับ และมีความเชื่อกันว่าสามารถสาปให้คนเป็นตาย สาปให้คนตายกลับมาฟื้นอีกครั้งได้ ก็คือต้นสามารถชี้คนเป็นให้ตาย และปลายสามารถชี้คนตายให้กลับมาฟื้นได้ หรือที่ชอบพูดกันว่า ต้นสีตายปลายสีเป็นนั่นเองครับ และมีเรื่องอัศจรรย์อีกมากมาย ซึ่งผมจะเล่าต่อไปนี้ครับ ไม้มณีโคตรนั้นมีสถานที่ตั้งอยู่คอนพะเพ็ง เมืองโขง แขวงจำปาสัก ภาคใต้ของประเทศลาว คอนพะเพ็งเป็นน้ำตกขนาดใหญ่ที่มีกระแสน้ำรุนแรง เชี่ยวกราก และอันตรายเป็นอย่างมาก แม่น้ำโขงทั้งสายเนี่ยจะไหลตกลงไปที่คอนพะเพ็งทั้งหมด มีความสูง 15 เมตร และความกว้างมากกว่า 1.5 กิโลเมตร และยังเป็นน้ำตกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในเอเชียเลยแหละครับ โดยคำว่าคอนในภาษาลาวมีความหมายว่าเกาะหรือแก่งนั่นเองครับ ส่วนพะเพ็งมีความหมายว่าพระจันทร์วันเพ็ญนั่นเอง ไม้มณีโคตรนั้นเป็นต้นไม้ที่มีอายุยืนยาวหลายร้อยปีครับ ตั้งอยู่เกาะเล็กๆ กลางหน้าผาสูงชันของน้ำตกคอนพะเพ็ง มีต้นไทรสองต้นตั้งอยู่ทั้งสองข้าง และไม้มณีโคตรนั้นตั้งอยู่ตรงกลาง เปรียบเสมือนว่าต้นไทรสองต้นนั้นเป็นบริวารรักษาภัยอันตรายให้แก่ต้นมณีโคตรนั่นเอง เชื่อกันว่ายังไม่มีใครสามารถเข้าไปถึงต้นมณีโคตรได้เลยสักครั้ง เพราะไม้มณีโคตรนั้นมีที่ตั้งที่สุดแสนอันตราย ผู้คนที่เข้าไปนั้นล้วนพลัดตกจากหน้าผาอันสูงชัน ตายจนหมด และเชื่อกันอีกว่าต้นมณีโคตรนี้มีเพียงต้นเดียวในโลกครับ ไม้มณีโคตรนั้นเป็นต้นไม้ที่แปลกและน่าอัศจรรย์มากครับ ทุกๆวันศีลหรือวันพระข้างขึ้นเนี่ย จะมีนกสีขาวจำนวนมากบินมาเกาะต้นมณีโคตรเต็มไปหมด และวันพระข้างแรมจะมีนกสีดำมาเกาะอยู่อย่างมากมาย ซึ่งก็แปลกมากครับ นกพวกเนี้ยไม่บินไปเกาะต้นไม้ต้นอื่นเลย ทั้งที่มีต้นไม้ต้นอื่นอยู่รอบๆ และที่น่าแปลกอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ไม้มณีโคตรนั้นผิดแปลกจากต้นไม้ทั่วไปครับ ก็คือกิ่งก้านสาขานั้นหยั่งลงดิน แต่ปล่อยให้ส่วนรากนั้นพุ่งทะยานขึ้นสู่อากาศ โดยที่ยังเจริญเติบโตอย่างปกติ และมีสามกิ่งแยกออกจากกัน กิ่งหนึ่งชี้มาทางฝั่งลาว กิ่งหนึ่งชี้ไปทางฝั่งประเทศกัมพูชา และกิ่งที่ใหญ่ที่สุดชี้มาทางฝั่งประเทศไทย เชื่อกันว่าหากกิ่งไม้มณีโคตรชี้ไปทางทิศใด ก็จะทำให้มีแต่ความสุขความเจริญครับ ตามตำนานเล่าว่า หากมีใครได้กินผลทั้งสามกิ่งนี้ ก็จะเกิดอภินิหารที่แตกต่างกันครับ หากได้กินผลกิ่งที่ชี้มาทางฝั่งประเทศลาว ผู้นั้นก็จะเกิดมีพลังและอำนาจวาสนา หากกินผลกิ่งที่ชี้ไปทางฝั่งประเทศกัมพูชา ก็จะมีอายุยืนยาวเป็นหนุ่มเป็นสาวตลอดไป และผู้ใดได้กินผลกิ่งที่ชี้มาทางฝั่งประเทศไทย ผู้นั้นก็จะพบแต่ความโชคร้ายตลอดไป ต้นมณีโคตรก่อนที่จะมีลักษณะผิดแปลกจากต้นไม้ทั่วไป ก็มีที่มาที่ไปครับท่านผู้ชม ผู้เฒ่าผู้แก่ได้เล่าสืบต่อกันมารุ่นสู่รุ่นว่า เมื่อก่อนต้นมณีโคตรก็เหมือนต้นไม้ทั่วไป แต่มีวันหนึ่งครับ มีสามเณรน้อยรูปหนึ่งที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย ได้มาจำศีลบำเพ็ญภาวนาที่ใต้ต้นมณีโคตร พอรุ่งเช้า สามเณรน้อยก็ออกบิณฑบาตตามป่าเขา ถึงแม้ว่าบริเวณนั้นจะมีแต่ป่าเขา ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่แม้แต่น้อย แต่สามเณรน้อยรูปนี้ก็มีอาหารเต็มบาตรทุกเช้า ซึ่งเชื่อกันว่าสามเณรน้อยผู้นี้ได้บิณฑบาตจากผีบังบด ซึ่งเป็นทูตชนิดหนึ่งที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี อยู่มาวันหนึ่ง สามเณรน้อยรูปนี้ได้เดินกระโจนฝ่าน้ำเข้าไปที่ใต้โพรงต้นมณีโคตร จู่ๆก็หายไปแล้วไม่กลับออกมาอีกเลยครับ เช้าวันต่อมา ต้นไม้มณีโคตรก็มีลักษณะที่ผิดแปลกจากต้นไม้ทั่วไป คือปล่อยให้รากพุ่งทะยานขึ้นสู่อากาศ และกิ่งก้านสาขานั้นหยั่งลงพื้นดินแทน เมื่อครั้งยุคล่าอาณานิคม ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่า ฝรั่งเศสคิดจะทำลายระเบิดแก่งคอนพะเพ็ง เพื่อให้เรือขนถ่ายสินค้าขึ้นไปได้ แต่พยายามอย่างไรก็ทำไม่สำเร็จสักครั้ง และฝรั่งเศสก็เอาเรือมาฉุดต้นมะนีโคดให้โค่นลง เพื่อจะทำลายเรื่องภูตผีและตำนานความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ของชาวลาว แต่พยายามยังไงก็ทำไม่สำเร็จสักครั้ง และมีทหารที่อยากพิสูจน์ความศักดิ์สิทธิ์จึงได้โรยตัวลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ ล้วนแต่พลัดตกลงไปตายกลางน้ำตกคอนพะเพ็ง ไม่มีใครสามารถเข้าไปเหยียบเกาะเล็กๆ ที่เป็นที่ตั้งของต้นมะนีโคดได้เลยสักครั้ง ส่วนเฮลิคอปเตอร์ที่บินเข้าไปใกล้ๆ นั้น ก็ตกลงอย่างไม่รู้สาเหตุครับ นอกจากนี้แล้วยังมีตำนานของต้นมะนีโคดที่เชื่อมโยงกับเรื่องราวรามายณะของประเทศอินเดียอีกว่า ทศเศียรได้มาต่อสู้กับพระลักษณ์พระรามที่แม่น้ำโขง ทหารของทศเศียรถูกกุลมารฆ่าตายถึง 4,000 ตน เมื่อฆ่ายักษ์แล้วได้หักเอากิ่งของต้นมณีโคตรมาช่วยรักษาชีวิตของฝ่ายตน โดยไม้มณีโคตรมีสองกิ่ง กิ่งทางทิศตะเวนออกชี้เป็น คือชี้ให้คนตายกลับมาฟื้นได้อีกครั้ง ส่วนกิ่งทางทิศตะเวนตกชี้ตาย คือชี้ให้คนตายได้ จึงทำให้ฝ่ายพระลักษณ์พระรามมีชัยชนะ ส่วนทหารของทศเศียรที่ถูกฆ่าตายถึง 4,000 ตนนั้น ได้นอนตายกลายเป็นเกาะ เรียกว่าสีทันดอน และเรียกเพี้ยนมาเป็นสี่พันดอนนั่นเองครับ และตำนานไม้มณีโคตรที่ปรากฏในเรื่องรามายณะนั้นยังมีอีกมากมาย ยากต่อการจะเล่าให้หมดครับ ปัจจุบันไม้มณีโคตรนั้นได้โค่นและล้มลงอย่างไม่รู้สาเหตุ มีบางแหล่งข่าวพูดว่า เหตุที่ต้นมณีโคตรนั้นล้มลง อันเนื่องมาจากการบวงสรวงที่กระทำกันทุกปี แต่ในปีนั้นได้กระทำผิดวิธี พอได้ 20 วันต่อมา ต้นมณีโคตรนั้นก็ได้โค่นล้มลงครับ แต่ผู้คนส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าไม้มณีโคตรนั้นได้ยืนต้นผ่านกาลเวลามาหลายร้อยปี และบวกกับสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมือนเดิม จึงทำให้ต้นมณีโคตรนั้นโค่นล้มลงไปตามกาลเวลานั่นเองครับ ซึ่งในวันที่ 12 พุทธศักราช 2556 ซากของต้นไม้มณีโคตรนั้นได้ถูกยกขึ้นมาจากแก่งคอนพะเพ็งได้สำเร็จ ท่ามกลางกระแสน้ำที่รุนแรงและเชี่ยวกราก โดยกองทัพอากาศลาวได้ใช้เฮลิคอปเตอร์หย่อนเจ้าหน้าที่ลงไป ด้วยภูมิประเทศที่สุดแสนอันตราย ทหารจึงใช้เวลาตลอดทั้งวันในการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้ ปัจจุบันซากของต้นมณีโคตรนั้น ทางการลาวได้นำไปวางแสดงที่หอพิพิธภัณฑ์เมืองโขง แขวงจำปาสัก ประเทศลาวนั่นเองครับผม เพื่อให้ประชาชนที่ศรัทธามากราบไหว้ และชนรุ่นหลังนั้นได้ศึกษาเล่าเรียนสืบต่อกันไปนั่นเองครับ สำหรับตำนานไม้มณีโคตรนั้น หลายท้องถิ่นก็ได้เล่าแตกต่างกันออกไปครับ ทั้งในหมู่ชาวลาวและชาวอีสานฝั่งประเทศไทย แต่ทุกคนก็ได้เล่าถึงความศักดิ์สิทธิ์ของต้นมณีโคตรนั้นไปในทิศทางเดียวกันครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับตำนานไม้มณีโคตร ซึ่งไม่ได้มีแค่ในวรรณคดี แต่เกิดขึ้นจริงๆ ท้ายสุดถ้าผมพูดไม่ถูกต้อง หรือข้อมูลบางส่วนยังไม่ครบและขาดหาย ผมขอกราบขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าหากดูแล้วชอบชอบ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปอีกด้วยนะครับ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย